เจริญในธรรม ผู้ที่สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เราท่านทั้งหลาย จะได้ยินได้ฟัง เพราะการฟังนั้น <coughs> ทำให้เราได้รู้ ในการสื่อสาร ในการเรียนรู้ ของความรู้สึกนึกคิด ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ถ้าเราน้อมเข้าไป ใส่ใจ วิถีชีวิตของเรา เราก็จะเห็นความจริงที่เกิดขึ้น จาก ชีวิตของเราเอง การประพฤติปฏิบัตินั้นก็ต้องอาศัยมูลเหตุ จากความจริงที่เกิดขึ้น จริงๆในจิตในใจของเรา ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ หรือความสบายกายความสบายใจนั้น มันก็ต้องเกิดขึ้นจริงๆในจิตในใจของเรา ผู้ที่ฝึกตน น้อมไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในจิตในใจของเรา ก็จะได้เห็น ความจริงทั้งหลายทั้งปวง ที่อาศัย เหตุและปัจจัย ที่จะต้อง อาศัย ความ เป็นอยู่ ความเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่อาศัย ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้น กับจิตกับใจเราเพราะเหตุนี้ ธรรมอันบุคคล พึงศึกษาพึงเรียนรู้ก็ต้องอาศัย กายยาวาหนาคืบ ที่เกิดขึ้น กับ กายของเราจิตของเราสัมผัสที่เกิดขึ้นทางตา หูจมูกลิ้นกายใจของเรานั่นแหละ ไม่ว่าเราจะอยู่ แบบไหนอย่างไรนะ ควรที่จะน้อมเข้าไปดูจิตของเรา วันคืนล่วงไป จะทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น รู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้น้อมเข้าไปดู วันคืนล่วงไปล่วงไป มันก็จะ ผ่านไปเฉยๆ ผ่านไป โดยที่ เราไม่ได้ประโยชน์อะไร จากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะการสิ้นไป ดับไปการสิ้นไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสิ้นไปนั้น บ่งบอก ถึงอายุไข ของสังขารร่างกายของเรา ที่หมดไปกับกาลเวลา ไม่ว่าตาเราจะเห็นรูป รูปที่เป็นที่ตั้งของความถูกใจก็ตาม รูปเป็นที่ตั้งของความไม่ถูกใจก็ตาม แม้จิตของเราจะยินดียินร้ายกับรูปเสียงกลิ่นรสก็ตาม การหมดไปสิ้นไป ของสังขารร่างกายมันก็ เป็นเรื่อง ปกติคือเป็นเรื่องธรรมดาที่มันต้องหมดไปสิ้นไป เพราะนั้นผู้ไม่ประมาท ในธรรมทั้งหลาย จะไม่เพลิดเพลินไม่ยินดี ไม่เกิดความเพลิดเพลินในความยินร้ายที่มันอาศัย ตาเห็นรูป แม้รูปนั้นจะเป็นที่ตั้งของความพอใจก็ตาม แม้รูปนั้นจะเป็นที่ตั้งของความไม่พอใจก็ตาม หูได้ยินเสียง ไม่ว่าเสียงนั้นจะเป็นที่ตั้งของความพอใจก็ตาม หรือเป็นที่ตั้งของความไม่พอใจก็ตาม จมูกได้กลิ่น กลิ่นเป็นที่ตั้งของความพอใจก็ตาม กลิ่นเป็นที่ตั้งของความไม่พอใจก็ตาม เมื่อเราหมั่นพิจารณาดูตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของเราที่ยินดีกับผัสสะ ยินร้ายกับผัสสะที่เกิดขึ้นตากระทบรูป หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใจได้เสวยอารมณ์ก็ตาม ถ้าเราหมั่นพินิจพิจารณา น้อมเข้าไปอยู่บ่อยๆปุณปุนัง เราจะไม่สงสัย เราจะคลายความสงสัย ในการหมดไปสิ้นไปของสังขารร่างกาย เราจะคลายความวิตกกังวลในการหมดไปสิ้นไป ของสังขารร่างกาย เพราะนั้น ผู้ที่ฝึกตนอยู่เสมอ มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม จะไม่เกิดความสงสัย ในอัตภาพของตนเอง และในอัตภาพของบุคคลอื่น ไม่ว่าอัตภาพของตนหรืออัตภาพของบุคคลอื่นนั้น ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราต้องพลัดพราก จากของรักของชอบใจ หรือเราจะต้องพลัดพรากจากของ ไม่รักไม่ชอบใจไปเหมือนกัน เพราะนั้นบุคคล จิต ที่ได้ฝึกดีน้อมเข้าไปดูไปรู้ ในจิตในใจของตนจึงชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย อัตตานุทิฏฐิการถอน อัตตานุทิฏฐิ ออกจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้นมันเป็นวิสัยของบัณฑิต เป็นวิสัยของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จึงจะต้องอาศัยอัจฉตาธัมมาพหิตาธัมมา อัจฉตาพหิทธาธัมมา อาศัยธรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นแหละ เป็น เครื่อง ศึกษาจิตใจเป็นเครื่อง ที่ อย่าง รู้ และก็เป็นเครื่อง เตือน จิตเตือนใจของเรา เพื่อจะไม่ให้ประมาท ไม่ว่า โลก เป็นที่ตั้งของความพอใจ และไม่พอใจที่เกิดขึ้นกับภายในของเราก็ตาม รูปเป็นที่ตั้งของความไม่พอใจ หรือความพอใจที่เกิดขึ้นภายนอกก็ตาม ล้วนแต่มีเหตุปัจจัยตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เหตุนี้เองพระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงเห็นเป็นภัยใหญ่ ภัยที่เกิดขึ้นกับสังขารร่างกายของเรา ก็คือการเวลา กาละการเวลานั้น มันกลืนกินสรรพสัตว์และตัวของมัน โดย อาศัยความมัวเมาเพลิดเพลิน อาศัย ความลุ่มหลงความยินดียินร้าย ที่จิตของเราเสพ และก็ติด ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั่นแหละอาศัย ความเพลิดเพลินความมัวเมาความยินดียินร้าย ในสังขารร่างกายของตนเองและบุคคลอื่นนั่นแหละ ก่อให้เกิด ความ ทุกข์ก่อให้เกิดความไม่สบายกายความไม่สบายใจ เพราะต้องอาศัยเหตุปัจจัยต่างๆ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ แต่พอได้สิ่งนั้นมามันพลัดพรากจากไปก็เป็นทุกข์ นั่นแหละคือสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายประมาท สัตว์ทั้งหลายไม่รู้เท่าทันอารมณ์ ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของตนเพราะนั้นโสดาบันนั้น ท่านจึง ฟังแล้ว สามารถถอนสักกายทิฏฐิ ออกจากความพอใจและความไม่พอใจได้ จึงเห็นสภาพธรรมที่พอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตามเหตุตามปัจจัยอยู่เพราะนั้นผู้ฝึกตน จึงเป็นผู้ที่ไม่ประมาทผู้ไม่ประมาท จึงไม่เอา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อันเป็นที่ตั้งของความพอใจและไม่พอใจมาเป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเรา เห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นอาศัยเหตุปัจจัย เกิดก็ปรุงแต่ง ของที่ ชอบก็เพลินไป ของไม่ชอบก็เพลินไปดังนั้นการฝึกจิตฝึกใจของตนนั้น จึงเป็นหน้าที่โอปนยิกธรรมเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องน้อมไปดูจิตดูใจของเรา เพราะฉะนั้นการฝึกการหัดการประพฤติการปฏิบัตินั้น มันเป็นเรื่องออนลี่เป็นเรื่องปัจจตัง เป็นเรื่องเฉพาะตัว ของใคร ของมันยิ่งฝึกเห็นเราก็จะ ขอบคุณนะคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ได้ ให้มรดกธรรมอันประเสริฐ ให้กับผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมชี้ทางออกบอกทางถูก ให้กับจิตวิญญาณ ที่ เป็นทุกข์ ที่ทรมาน นับภพนับชาติไม่ได้เพราะความเพลิดเพลินมัวเมาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ไม่ว่าจะเกิดอยู่ในภพหนึ่งชาติใด ไม่ว่าจะอยู่ในสังขารใดก็ตามถ้าเรามีสติ รู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็โอปนยิกธรรมน้อมเข้าไปให้รู้ให้เห็นความจริงเหล่านั้น เราก็จะสามารถนำพาจิตใจของเราให้เกิดสมาธิ ให้เกิดความ มั่นคง เห็นผัสสะทั้งหลาย เกิดขึ้นแต่เหตุตั้งอยู่ได้เพราะเหตุดับไปเพราะเหตุ มีเหตุเกิด เหตุตั้งอยู่แล้วก็เหตุดับไป ไม่ว่าสังขารเราและสังขารบุคคลอื่นไม่ว่ากายเรากายคนอื่นกายนอกกายในกายหยาบกายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่อาศัยเหตุและปัจจัยทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเพราะฉะนั้น พระโยคาวจรทั้งหลายผู้ไม่ประมาท จึง มีเวลา วันคืนล่วงไปล่วงไป จะมีเวลาน้อมไปดูจิตดูใจของตนเอง เราเป็นทุกข์เพราะอะไรเราวิตกกังวลเพราะอะไร เราปรารถนาสิ่งใดในโลกใบนี้ เราต้องการอะไรในโลกใบนี้เราก็จะเห็นความจริงอันประเสริฐ ที่เกิดขึ้นในจิตในใจเรามันเป็นเหตุเป็นผล เป็น สิ่งที่บัณฑิตทั้งหลาย ไม่ให้ ผ่านไปโดยที่ ไม่ได้ วิชาคือความรู้ รู้ เห็นตามความเป็นจริง รู้ วาง ว่างเบาเย็นสบายฝึกจนชินเป็นนิสังสยังโส ฝึกให้เป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยเพราะฉะนั้นในวัน นี้นะเป็นวันที่ 25 มกราคม 2568 นะ ที่เราท่านทั้งหลายนะ ที่ขาดหายไปหลายวันก็เพราะว่า เสียงไม่ค่อยมี <coughs> เพราะเสลด <coughs> ลงคอ แล้วก็มีโอกาสก็พยายามจะใช้ให้มันคุ้มค่าที่ <coughs> พอพูดได้ พอสื่อความหมายได้ ก็จะพยายามทำ สื่อหลักธรรมคำสอน ขององค์พระชินวรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้สมกับ <coughs> กายวานาคืบ ที่เราได้มา ด้วย ความ ยาก พอได้มาแล้วเราก็ต้องพยายามชดใช้ สร้าง <coughs> สืบต่อ แสดง ในสิ่งที่พอพึงทำได้ กระทำในสิ่งที่พอทำได้ เพราะนั้นก็ขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลาย ผู้สนใจในการฟังในการประพฤติในการปฏิบัติ เพื่อเดินตามรอยยุคลบาทขององค์พระศาสดาด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ